นะครับก็1รายเป็นชายอายุ33ปี นะครับ ที่เดินทาง มาจากจังหวัดระยอง นะครับ เบื้องต้นขอเล่าไทม์ไลน์ก่อนนะครับว่า ไทม์ไลน์เป็นอย่างไรแล้วก็ ในส่วนของ การเสริมเดี๋ยวถ้าหลุดไปนะฮะการเสริมก็จะมีท่านรองนะครับรองผู้ว่าการจังหวัดที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผอ.โรงพยาบาลศูนย์ลำปางนะครับแล้วจริงๆแล้ววันนี้มีเรื่องอีก2เรื่อง ก็จะมีทางเรื่องฝุ่นควันนะครับไฟป่าแล้วก็เรื่อง เราก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ ไทม์ไลน์ของน้องคนนี้ วันที่21น้องคนนี้ยังทำงานอยู่ที่จังหวัดระยอง นะครับสถานการณ์ปกติ พอวันที่22นะครับ22ธันวาคม เขาไปร่วมกิจกรรม ที่ เราก็ได้ยินเป็นข่าวมาแล้วนะครับว่าในสนาม กอล์ฟคลับแล้วก็มีฟิตเนสมีอะไรก็ตามนะครับเพราะเคสนี้เกิดที่จังหวัด Chiang Mai น้องที่ผู้หญิงนะครับที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนั่งเครื่องบินมาก็ยังไปทำงานตามปกติ ที่ จังหวัดระยองตามงานของเขา แล้ววันที่25นะครับก็เดินทาง เข้ามาจังหวัดลำปางนะครับ เป็นคนพื้นฐานลำปางเพราะว่าพ่อแม่เป็นคนลำปาง นะครับแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ระยอง การเดินทางใช้ไฟล์ตรง จากอู่ตะเภามาลงที่ Chiang Mai ในระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างทาง ก็ คืนนั้นที่ Chiang Mai ก็ไปฉลองกับเพื่อน ที่ Chiang Mai นะครับในคืนวันที่25เป็นวันคืนวันศุกร์คริสต์มาสนะครับ ก็ไปฉลองกับเพื่อนด้วย แล้วเช้าวันเสาร์ก็ขับรถ เข้ามา เช่ารถแล้วขับรถเข้ามานะครับ ระหว่างทางแวะปั๊มน้ำมันที่ลำพูนหนึ่งปั๊ม แล้วก็เข้ามาถึงที่จังหวัดนะครับก็เข้าบ้าน ไปกราบคุณพ่อคุณแม่นะครับทักทาย แล้วก็มีออกมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อนิดนึง ร่วมงานแต่งงานรอบเช้ากับรอบเย็น นะครับรอบเย็นก็ มีการฉลอง นะฮะแล้วก็ หลังจากเสร็จงานแต่งงานก็ยังมีการลากเพื่อนไปสังสรรค์ต่ออีกกลุ่มหนึ่ง จริงๆแล้ว ในกลางสัปดาห์ตั้งแต่วันที่22 23แถวๆนั้นเขาเริ่มมีตัวลุมๆหรือมีความรู้สึกว่ามันไม่สบายตัว นะครับก็ซื้อยาทานเอง เพื่อ ก็อาจจะให้เดินทางได้อะไรอย่างผมเข้าใจตรงนั้นนะครับการสอบสวน สืบสวนโรคก็ยังดำเนินการอยู่ เข้ามาถึงเมื่อวานนี้ ก็รู้สึกว่าไข้สูงกว่าที่จะควบคุมได้ ก็ติดต่อโรงพยาบาลที่ศูนย์ลำปางแล้วเคสเข้าล็อกหมด ก็มีการตรวจแลบ แล้วก็ ยืนยันผลประมาณ 18:30 ว่าผลเป็นบวก นะครับ ในระหว่างที่ผลเป็นบวก ทีมของจังหวัดทุกทีมก็เหมือนคราวที่แล้ว นะครับเหมือนคราวที่แล้วเราก็รู้ประมาณสักทุ่มหนึ่งคราวที่แล้วรู้ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้เหมือนกัน มันต้อง balance นะครับระหว่าง การบริหารทางด้านสุขภาพ กับการบริหารทางด้านเศรษฐกิจ 25 คนที่ใกล้ชิดเลยแล้วถือว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงสูง 25 คนเมื่อวานเชิญมาได้หมด นะครับแล้วก็ตรวจแลบ ไปแล้ว ผลออกมาเมื่อตี 3เมื่อคืน เป็นลบทุกคนก็ถือว่าปลอดภัย แต่ในทางปฏิบัตินะครับในทางปฏิบัติ ก็ ยังยืนยัน 100% ไม่ได้เพราะว่าถ้าคิดว่าในงานแต่งงานติด มันยังเป็นแค่ Day 1 หรือ Day 1 นะครับกว่าเชื้อจะแสดงและติดต่อได้จะเป็นวันที่3วันที่5วันที่7อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นในการตรวจเนี่ยมันจะมีการตรวจ Day 1 วันที่4วันที่9และวันที่14ถ้าครบทั้ง4รอบ นะครับ ถึงจะ confirm ว่าคนนั้นปลอดภัย เพราะฉะนั้นวันนี้25คนปลอดภัยณ Day 1นะครับนี่คือสถานการณ์คร่าวๆ ของเหตุที่เกิดเดี๋ยวหลายท่านคงจะเสริมได้ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไป มันมีความเสี่ยง ใน 2-3 เรื่อง หนึ่งความเสี่ยงในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปาง ความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจ แต่ขณะเดียวกันก็ความเสี่ยงของการ กลุ่มที่อยู่ตรงนี้ วันนี้นะครับ ทีมของสาธารณสุขจังหวัด ทีมการแพทย์ทีมนักจิตวิทยาของสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับ หลายหน่วยงานก็ได้ลงพื้นที่13หมู่บ้าน ที่เข้าใจว่ามางานแต่งงานในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เพื่อไปทำความเข้าใจว่า ถ้าใคร เป็นความเสี่ยงต่ำต้องทำยังไง อยู่ยังไงอะไรยังไง นะครับ ใน13หมู่บ้านก็เข้าไปทำความเข้าใจกันอยู่ตอนนี้เองมีคนที่ยังตระหนก นะครับที่ตระหนก แล้วยังกังวลว่าตัวเองจะติดหรือไม่ที่ไปร่วมในงานแต่งงานประมาณ60คน นะครับที่อาจจะยังตื่นเต้นยังไม่ได้นิดนึงว่าในการตรวจ อย่างที่บอกต้องตรวจซ้ำ4ครั้งถ้าเป็นลบ นะครับแต่ละครั้งค่าใช้จ่ายในการตรวจเนี่ยมันตกประมาณ 1,500 กว่าบาทถ้า4ครั้งมัน 6,000 กว่าบาทแล้วถ้าตรวจครบทุกคนโดยที่ไม่มี ความเสี่ยงเลยเนี่ย มันจะกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะถูกกล่าวหาว่า กลัวเซฟจนเกินไปแล้วก็ สั่งตรวจโดยที่ ไม่ถูกต้องมันก็จะเป็นเรื่องที่ เจ้าหน้าที่อาจจะถูกกล่าวหาว่า ทำหน้าที่โดยละเมิดหรือเกินอำนาจได้ตรงนี้ก็พยายามทำความเข้าใจและพยายามไม่ได้ แทบจะไม่ได้นอนนะฮะ เราเตรียมการเราก็กังวลว่าจะอยู่ตรงนี้ถ้าใครติดตามจะเห็นว่าเช้าวัน อาทิตย์ที่ 20 ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งนายกอบจเนี่ย เราก็นั่งประชุมกรรมการควบคุมโรคเรามีหนังสือสั่งการเอาไว้ตั้งหลายเรื่อง